สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวคอมชุดประหยัดนะครับในยุคที่การ์ดจอแพง หรือคนที่แบบงบน้อยแต่อยากเล่นเกมได้ทุกเกมนะครับ รับประกันไม่ต้องใช้การ์ดจอ หัวใจหลักของมันก็คือตัวนี้นะครับนี่ Pentium G4560 2 core 4 thread i36100 ยังอายนะครับนี่สเปคคร่าวๆมี G4560 บอร์ด H110 RAM 8 GB Power 550 เป็นตัวมาตรฐานนะครับหรือจะตัวไหนก็ได้แล้วแต่ชอบอ่ะแล้วก็มี SSD หรือใครอยากประหยัดงบก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่เป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนได้ แต่ผมแนะนำทำทันที SSD เห็นผลกว่านะครับของผมเป็น 240อ่ะแต่ในสเปคที่ผมจัดวันเนี้ย จะให้เป็น120 จิกก็พอแล้วถ้ามีเงินค่อยไปเพิ่มเอาอีก 1,500 เป็นฮาร์ดดิสก์อ่ะมาดู คร่าวๆนี่สเปคราคารวมมันทั้งหมด 9,970 บาทนะครับ มี CPU Pentium G4560 Mainboard นะครับ H110 มันมีหลายตัวมากเลยนี่เอาเป็นตัวถูกๆนะครับของผมมันแพงของผมเป็นตัวนี้นี่ H110i Pro มัน 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทมันแพง อ่ะตัวถูกๆก็มีนี่ตัวนี้ ASRock H110M MSI H110M แล้วไอ CPU เนี่ยถ้าจะใส่บอร์ดพวกเนี้ย เป็นไอพวกนี้มันรองรับ Gen 6 ก็ถ้าไปประกอบร้านให้ทางร้านเขาอัปเดต BIOS ให้เลยนะครับ ถ้าหรือใครถ้าจะอัปเดต BIOS เองก็ได้มันไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ผมก็อัพเองมีไปยืม CPU Gen 6 รุ่นน้องมาอัพ ต้องใช้CPU Gen 6 ใส่ไปก่อนนะครับถึงจะเข้า BIOS ได้ใส่ Gen 7 เข้าไปนี่จอดำ บอร์ดถูกๆก็มีหลายตัวนี่ตัวนี้ Gigabyte ดูบอร์ดสักราคาไม่เกิน 2,000 นะครับ เป็นบอร์ดผ่านไปแรม เดี๋ยวนี้แรมแพงนะครับ8 กิก 2133 เป็น DDR4 นะครับ 2,650 บาท หรือใครอยากลดเป็น 4 ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่อันนี้ทำเป็นแบบสเปคแบบทำทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปอัพเพิ่มแล้วก็ SSD ดูเป็นตัวอื่นก็ได้ครับ120 กิก 120 พอนะครับเดี๋ยวมันจะเกินงบแล้วก็ power 550 วัตต์ ดูเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ของผมเป็นนี่ตัวนี้ Thermaltake ราคาพอๆกันนะครับ ราคาพอๆกับไอ Corsair VS 1,600 1,700 ประมาณนี้ มาดูตัวเครื่องของผม ไอตัวรับ Wi-Fi ตัวนี้อยู่ประมาณ 400-500 รับได้ไกลอยู่ เอาไว้เล่นเน็ตเล่นอะไรนะครับ นี่ แล้วเคสใครจะซื้อเคสเพิ่มก็เคสถูกๆมีเยอะแยะครับแต่อันนี้ผม modify เอาเอง เป็นกล่องเอาไว้เก็บ power อย่างเดียวนี่ ใครอยากได้แรมแบบผมก็ลองไปหาซื้อตามเน็ตนะครับอันนี้มันยี่ห้ออะไรวะเดี๋ยว นี่เป็นยี่ห้อนี้ ลองพิมพ์ Google ดู ลองไปหาพิมพ์ใน Google เดี๋ยวจะมีร้านขายต้องมีแหละ ผมซื้อมา 2,000 2,300 วุบวาบวุบวาบ นี่คร่าวๆประมาณนี้ ใครอยากลดจะเพิ่มอะไรก็ลองดูครับ สองข้อ4เทเดี๋ยวลองเปิดนี่ให้ดู นี่ Pentium G4560 2 ข้อ4 หัว4 logic นี่ เดี๋ยวผมจะลอง เล่นเกมให้ดูแล้วกัน ลองตัดต่อด้วย Sony Vegas ด้วยอะว่ามันจะดีขนาดไหนแล้วก็ลองเล่นเกม หลายสำนักคง Review ไปแล้วนะครับว่ามันเล่นเกมอะไรได้ เกมเนี่ยเล่นเป็น 1280 x 720p เป็น 720p นะครับ ปรับ low hon dot CSGO Overwatch PB อะไรแบบนี้เกมออนไลน์เล่นได้สบายนะครับขวัญใจร้านเกมในตัวนี้ ถ้าใครมีเงินก็ลองไปเพิ่มการ์ดจอเอานะครับ เดี๋ยวลอง อะไรดีวะ ลอง CSGO ให้ดูแล้วกัน ว่ามันไม่กระตุก เครื่องนี้ผมมีแต่ CSGO ครับมาอยู่กันในเกม CSGO ถามว่าทำไมต้องเป็นเกมนี้เพราะในคอมมีอยู่เกมเดียวครับผมเล่นอยู่เกมเดียวมาดู FPS นี่ซูมมาตรงนี้ เฉลี่ยเท่าไหร่100 กว่าเนาะ ถือไว้แป๊บนึง ผมเล่นด้วยต้องให้คนถ่ายนะครับเฉลี่ยเท่าไหร่ เล่นได้ลื่นๆครับไม่กระตุกไอ้ที่เห็นกระตุกกระตุกหน่อยนี่น่าจะเป็นเน็ตหอผมนะครับ รับประกันได้ว่าไม่กระตุกเดี๋ยวดูให้ดู setting เลือกช่วยเหลือ ค่าวิดีโอตั้งค่าประมาณนี้720 1080 x 720เต็มจอ 16:9 กราฟิกปรับ low หมดนะครับ พวกเกมอื่นเล่นได้สบายถ้าปรับเป็นความละเอียดประมาณนี้ ทีนี้ก็เล่นได้นะครับสำหรับสายประหยัด ดู frame rate มา ลื่นๆลื่นๆออกมาเต็มจอเต็มจอ ลื่นนะครับ ตอนแรกผมดูรีวิวผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่า CSGO มันจะเล่นได้ลื่นขนาดนี้ G4560 เนี่ย พอได้ลองเองดี มันก็ดีในระดับหนึ่งครับ ใครมีเงินก็เพิ่มการ์ดจออีกหน่อยเดียวอะ เพิ่มการ์ดจออีกหน่อยเดียวนี่ เล่นได้ทุกเกมครับสบาย อ่ะเกมพอหอมปากหอมคอ ตัดก่อน อ่ะครับ Pentium G4560 Gen 7 Render คลิป 4 นาที 720p ใช้เวลาไป 12 นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับคนเริ่มต้นไม่มีการ์ดจอนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าหมกนี่การ์ดจอไม่มี มีแต่ตัว CPU การ์ดจอออนบอร์ดของ G4560 เนี่ยก็คือ HD610 ก็จากที่เคยใช้ i5 6500 มา ก็ต่างค่อนข้างต่างอยู่นะ แต่ G4560 เนี่ยก็ไม่เลว พอใช้ได้อะถือว่าพอใช้ได้อะสำหรับคนเริ่มต้น คนงบน้อย นะแต่ผมเนี่ยไม่ใช่คนงบน้อย อย่างผมเนี่ยเรียกคนจน <laughs> ดูเคสดิ แม่งไม่มีตังค์ เจ็ดเป็ด ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอเค อ่ะครับ ก็ดูเกม แล้วก็ ตัดต่อเล็กน้อย มันก็พอใช้งานในระดับหนึ่งนะครับ ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท คุ้มๆครับชุดนี้ นี่ เดี๋ยวถ้าผมมีเงินผมจะซื้อการ์ดจอแล้วมาจัดเซตอีกทีนึง ว่ามันจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ดูอีกหนึ่งที บอร์ดตัวนี้จะแพงหน่อยนึง ใครอยากได้บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 2,600 2,700 H110i Pro ไว้ใส่เคสเล็กๆ นี่ อ่ะ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูกัน ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ